จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า บูชาความรักค่อนข้างเลยนะ
คลั่งรัก
คลั่งรักเป็นคนที่แบบว่าอุ๊ยวาดฝันกับความรักคำถามก็ถามแล้วแม่ถามมาคือแล้วเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทุกครั้งที่เราตอบกลับไปทุกครั้งคือโอเคแม่ ไม่มีอะไรแต่ครั้งนั้นก็คือแบบ ลูกไม่ไหว
อืม
เออเขาเขาทิ้งลูกไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเรามีคนคนที่อยู่ในชีวิตเราอะโคตรดีเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับโดนเทเซมาที่แพท อี พี นี้เนี่ยฉันรู้สึกแบบ drop มากเหมือนกันแบบไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปอะว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนแต่งแบบนี้วะเพื่อนไม่เห็นบอกเราเลยเอองานไม่ใหญ่แน่นะวียังไงดี เออใครแจ้งในไลน์กรุ๊ปเหรอคะ ว่าเออเขาแจ้งว่าเออเป็น feel ขาวดำ
อ่า
แล้วกูผิดธีมตรงไหนอะ
อ้าวขาวดำไง
เออขาวดำเราไม่เท่ากันนะ
เออเขา เท่ากัน
ตอนนี้เหมือนเป็นกูรูเรื่อง
พี่ผมเหรอ
hair เรื่องวิกเออ
ก็ไปเรื่อยกระเทยเนาะเออมันชอบ
ไม่ถึงคุณถึงขั้นไปบุกถึงร้านเอ
ร้านวิกใช่ไหม
อ
คือตอนแรกไปทำคอนเทนต์ตอนแรกไม่ได้กะทำอะไรเลยคืออยู่ๆอ่ะเพื่อนชวนสนิทก็เลยโทรมาบอกว่ามึงไปทัวร์แม่ค้ากันแล้วก็แบบทัวร์แม่ค้าอะไรคือบอกว่าเนี่ยก็เปิดให้เป็นทัวร์ที่เขาแบบพาเขาเรียกว่าคนที่อยากทำธุรกิจอ่ะให้ไปที่จีนแล้วก็ไปหาดูช่องทางการทำหากินอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม อ่ะ
แล้วบอกอ้าวอยู่ๆอยากเป็นแม่ค้าอ่ะไปก็ไปเราก็ไม่ได้สนใจอะไรคืออ่ะไปทำไปถ่ายทำคอนเทนต์เล่นอะไรของเราอย่างเงี้ยเออพอถึงไปปุ๊บหุย เราต้องต้องอึ้งนะเพราะว่า มันเปิดโลกเรามากๆเลยว่าที่แม่ค้าร้อยกว่าล้านที่เปิดทำไมถึงอยากเป็นแม่ค้ากันโอ้โหมันได้กำไร
อืม
เยอะนั่นเองเพราะต้นทุนมันมามันไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม อ่า
เออแล้วเราก็ไปเห็นร้านวิกที่บอกว่าร้านวิกที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือทั้งเขาเรียกว่าเป็นหวานเป็นตึกอะแต่มีแต่ร้านวิกผมอะเออแล้วเป็นผมแท้เข้าใจปะซึ่งแบบนี่คือผมจริงผมมนุษย์ด้วย
อืม อ๋อ
human hair เนี่ยเออ
อันเนี้ยเหรอ
ใช่ แล้วแกดูความยาวแล้วดูความค้วามหนาแบบอืมแล้วคือถ้าเกิดเมืองไทยที่เราที่เราหาซื้อกันอะไม่ค่อยมีแบบนี้ไม่ค่อยมีเป็นสีปกติสีดำอะไรอย่างเงี้ยเออพวกที่ต้องสั่งจากเมืองนอกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นู่นนี่คือแบบหล่อนจะเลือกอะไรร้านสีมีทุกสีมีทุกแบบมีทุกทรงแบบโอ้
เฮ้ยแล้วสีนี้โอ ฉ่ำ โอ้
my god แล้วราคาคือแบบ อย่างนี้เลยก็ขายวิกสองอันก็ ผ่อนเบนซ์เลย
ว้าย
เวอร์เวอร์เกินไปเกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไม่จะได้เลิกเป็นพิธีกร
เดี๋ยว
ทอวิกแม่งเลย
เออนั่นแหละเขาคำถามเออ
ความรักของเราเนี่ย
อ่ะ
ตั้งแต่เริ่มมีความรักความรักของเราเนี่ย เป็นรูปแบบไหนบ้าง
รูปแบบแบบ อ่าหนึ่งชั่วโมงพันห้า
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อ่า บูชาความรักค่อนข้างเลยนะ
คลั่งรัก
คลั่งรักเป็นคนที่แบบว่าอุ๊ยวาดฝันกับความรักเออเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเออเราแบบเราแบบตัวเล็กแบบอยากเป็นผู้หญิงงงปะเออเรารู้สึกว่าอยากจะได้ความรักดีๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เราเคยถูก หลอกเราเคยอกหักมาเยอะแบบครั้งไม่ถ้วนจนแบบ
อืม
น้ำหนักเราหายภายในแบบห้าวันอะ ลงไปห้าโลหกโลอะไรอย่างเงี้ยเราเฮิร์ตมากตอนนั้นคือรู้สึกว่าเราเราเข็ดกับความรักแบบเรากลัวเราเสียใจกับความรักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือความรักครั้งแรกเหรอ
ไม่ไม่ใช่ความครั้งแรกเป็นมีความรักมาหลายรอบแล้วแต่ว่าครั้งเนี้ยเรารู้สึกว่าเราคาดหวังกับมันค่อนข้างเยอะเรา
เพราะอะไรเราถึงไปคาดหวังมันต้องมีจุดที่แบบคนนี้ใช่ถูกสเปคโอ๊ยตรงสเปคถูกทุกจุดติ๊กตรงไหนก็ถูกทุกข้อก็เลยคาดหวัง
อ่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยและก็ความพร้อมของเราด้วยที่เราอะเริ่มทำงานหาเงินเลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูที่บ้านได้เรารู้สึกว่าเราพร้อมอะ เฮ้ยตอนที่เราพร้อมอะที่เราจะ support ชีวิตคุณด้วยนะแล้วเขาเป็นเด็กกว่าเรา
อ่ะ อ่า
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่แบบว่าที่เขาจะไปจากเราเออหน้าที่การงานของเราหรืออะไรเงี้ยก็อยู่กับเราเราเลี้ยงดูโอเค
อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือเออไม่ใช่ว่ะ เออเขาเขาก็ไปเออแต่ถ้าเกิดถ้าถามว่าถามเราที่ย้อนไปเห็นตัวเองตอนนั้น เราก็คงเลิกกับเราเพราะมันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเช่นที่เราทำลงไป
<clears throat> กางเกงในเราต้องเลือกให้เขา ถุงเท้าที่อยู่ในรองเท้าเนี่ย ไปเปลี่ยนได้ไหมมัน มันไม่มันไม่ได้อ่ะมันตัดกับรองเท้าที่เรามันไม่โอเค เสื้อผ้ากางเกงคือเรารักเขามากจนแบบ เราดูแลทุกอย่างจนเรา ข้ามเส้นคำว่าส่วนตัวของเขาไป เราคงเขาคงไม่มีโอกาสได้หายใจอ่ะมันคงอึดอัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วสิ่งที่เขาทำจากเราก็คือเขาไม่ได้บอกเลิกเราไง
อ่ะ
แต่เขาบอกว่า ขอกลับไปอยู่กับแม่ขอกลับไปเที่ยวเยี่ยมแม่สองวันเออคือวันศุกร์เดี๋ยววันจันทร์กลับมาเพราะอยู่ด้วยกันตลอดกลับไปปุ๊บหายไปเลย <laughs> โอ้ยตามคือตอนนั้นก็คือแบบทั้งโทรทั้งแบบอะไรเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายก็คือ
อ่า แล้วเราไม่ตามเหรอ
เออก็เขาเขาสุดท้ายเขาก็ยอมรับแบบว่าเออเรา เราเข้ากันไม่ได้แหละเราเราอาจจะต้องพรแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
นั่นคือครั้งที่เฮิร์ตที่สุด
เฮิร์ตที่สุดแล้วก็แบบโอ้โหน้ำหนักฮวบ ลดไปแบบคือกินไม่ได้นอนไม่หลับอ่ะคือเราร้องไห้จนเพลียแล้วเราก็หลับไป
เราหลับไม่ได้เป็นเพราะเราอยากนอนแต่เพราะเราร้องเหนื่อย
ใช่มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วสะดุ้งมาตีสี่เพราะอะไรเพราะฝัน ฝันว่าเขากลับมาแล้วเราก็ไปแบบไปร้องไห้แบบว่ากลับมาได้ไหมกลับมาอะไรเงี้ยแล้วแล้วจนแบบเราละเมอพูดขึ้นมาแล้วแบบว่าแบบประมาณว่าไอ้สักอย่างคิดถึงอะไรแล้วเราก็สะดุ้งตื่นแล้วก็แบบเฮ้ย เราก็บ้าคิดว่ากูเป็นแค่ขนาดนี้ได้หรอแล้วตีสี่ปุ๊บก็ร้องไห้ต่อจนถึงแปดโมงก็หลับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยโซมากเป็นผีเลยผีกว่านี้อีกงง ผอมไม่กินข้าวเพราะอะไรกินข้าวไม่ได้เพราะอะไรเพราะระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมามันกินข้าวด้วยกันตลอดเวลาสองคนคุณแล้วก็เป็นปากซอยอ่ะเดนซอยอ่ะก็ร้านเดิมจะไปไหนได้บรรยากาศเดิมๆเราลืมตาขึ้นมาปุ๊บเราก็เห็นมันเล่นคอมอยู่ใต้นี้เพื่อทำงานทำวิจัยทำอะไรเราตื่นมาวันนี้ไม่มีเขาเว้ยโอ้โหมันแบบ
อืม
มันพังทุกอย่างมันพังกินไม่ได้ไม่อยากกินไม่อยากไปไหนนอนเอาแต่นอนร้องไห้นอนร้องไห้อย่างเดียว
จนเราฟื้นเพราะ
แม่ คือมีเราอะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยพูดเรื่องตัวเองให้แม่ฟังไม่ค่อยพูดเรื่องความทุกข์ให้แม่ฟัง
อืม
อย่างที่คนบอกว่าโหเมื่อก่อนอะเอะอะไรร้องไห้ไปฟ้องแม่แต่พอโตมาทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเลยคือ
อืม
เก็บสิ่งที่มันยากในชีวิตเก็บปัญหาในชีวิตไม่อยากให้ คนในบ้าน ไม่อยากให้เขารับรู้ว่าเราอะเจออะไรถูกปะเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ไม่มันมันมันเป็นรายการสนุกสนานอยู่แล้ว
อืม
คือเราไม่อยากให้เขาแบบรับรู้ว่า คือแบบว่าเออเราเราให้เขาสบายใจที่สุดเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือปัญหาของเราเราโตพอที่จะจัดการปัญหาอะไรได้เรามันมันไม่ใช่เด็กที่ต้องไปคอยบอกผู้ใหญ่แล้วมันเขาแก่เกินกว่าที่ต้องมารับปัญหาเล็กๆน้อยๆของเราแล้วก็ต้องมาคอยเครียดมันไม่ใช่เรารู้สึกว่าทุกคนที่โตมาเป็นผู้ใหญ่ต้องคิดแบบนี้แต่วันนั้นก็คือมันมันไม่ไหวแล้วเว้ยมันรู้สึกว่า
อืม เออ
ไม่ไหวละโทรหาแม่ดีกว่าว่าเออก็เถอะแม่เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแม่บอกว่า
อืม
แม่ตอบคำถามก็ถามแล้วแม่ถามมาคือ แล้วเราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสิ่งที่เราทุกครั้งที่เราตอบกลับไปทุกครั้งคือโอเคแม่ ไม่มีอะไรแต่ครั้งนั้นก็คือแบบ ลูกไม่ไหว
อืม
เออเขาเขาทิ้งลูกไปนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เราจำได้ตลอดเวลาเราเราจำได้ไม่เคยลืมเลยแล้วแม่พูดกับบอกว่า ไม่เป็นไรคือเขาไม่ถามว่าเขาเป็นใครคนืนี้ยังไงคนนี้แล้วเขามาเอาอะไรจากเราไปเขาไม่ถามสักคำแต่เขาพูดว่า
อ ม
ไม่เป็นไร
อืม
เขาไม่รักลูกไม่เป็นไร ก็นี่ไงแม่รักลูกแม่รักลูกอยู่นี่ไงอะไรเงี้ย
จบเลย
เรารู้สึกว่าแบบโอ้โห แม่งเหมือนโดน เหมือนโดนตบหน้าด้วยอะไรแรงๆสักอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าฟื้นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า อาร์ตทำอะไรอยู่ อาร์ตทำอะไรอยู่อาร์ตอาร์ตทำอะไรอยู่อาร์ตทำให้คนที่แบบ
อืม
รักเราเขาคนที่แบบเลี้ยงดูเรามาแบบอย่างดีตอนเด็กเขาเราเขามีเวลาว่างเขาให้พี่เลี้ยงมาดูแลเราอย่างดี ต้องมาเครียดเพราะเรื่องที่เราไปรักใครก็ไม่รู้ได้เห็นคุณค่าเราเนี่ยหรอ
อืม
ที่เขาไม่ได้เห็นความหมายของเราเนี่ยหรออาร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราเราทำอะไรอยู่เรารู้สึกว่าแบบแค่นั้นอ่ะใช่ไหมแพท มันจบทุกอย่างเว้ยของเรามันจบแบบมันเหมือนปิดสวิตช์มันเหมือนกับว่า หลังจากนี้ไปปุ๊บปุ๊บมันความรู้สึกที่เราโหยหาเขาความรู้สึกที่คิดถึงเขาความรู้สึกที่แบบว่าเฮ้ยขาดเขาไม่ได้ มันพอเลย มันจบเลย
อืม
มันหายแล้วรู้สึกว่าเอออาร์ต มึงเป็นใครวะ มึงเป็นใครถามก็ถามดีๆแล้วมึงตอบไม่ได้มึงเป็นใครทุกวันนี้มึงทำอะไรทำงานอะไรเลี้ยงดูมีเงินเท่าไหร่ ทำไมจะต้องแบบไปแคร์กับคนคนหนึ่งที่แบบ
อืม
support เราปะก็ไม่ เป็นคนมีพระคุณกับเราไหมก็ไม่วันนึงที่เขาอยากจะจากเราไปเขาไม่พูดตรงๆเขาแค่หนีเราไปแล้วก็ทิ้งแต่ความมีคำถามว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วเราหนีไปทำไมเพราะอะไรเพราะเพราะเราเหรอมีแต่คำปมคำถามที่บอกว่าเพราะเราไม่ผิดเพราะเราผิดใช่ไหมเพราะเราไม่ดีใช่ไหมมีแต่อะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบเครียดให้เราแบบร้องไห้ฟูมฟายอย่างเงี้ย
อืม อืม
น่าจะแคร์คนแบบนี้เหรอ
อืม
เออเท่านั้นเลยนี่คือครั้งแรกในการแบบเสียใจการอกหัก
มาถึงวันนี้ มีความรักครั้งใหม่ยังจ้า
ยังไม่มี
มีคนคุยไหมจ้า อุ้ย
เนี่ยเห็นปลายผมปะ
อ่าฮะ
เนี่ยคนคุยเนี่ย นับสิก็ไม่มีกี่เส้น โอ้โห แป๊บนึงพูดเล่น เราเราไม่มี เออมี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 อยู่ตอนแรกจะบอกว่าไม่มีไม่ใช่โอ้ยมีคนคุยอยู่ที่ว่าเลยมีมีมี
มีมา
และ
อันนี้คือเราเจอเขายังไงอะ
คนคุยตอนนี้มีสอง part ก็คือ part ของแบบ คนที่อยู่ในชีวิตเรากับ part ที่แบบว่าคนพิเศษ part ของพิเศษเนี่ยก็เหมือนพูดคุยได้ไม่นานไปบอกว่าแบบเด็กมุ้ยมุ้ยยิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าให้แบบวันนี้เป็นสีสันให้รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้มันมัน happy นะมันยิ้มได้มีมีกำลังใจละอะไรอย่างเงี้ยแต่อีกคนหนึ่งอ่ะอยู่กับเรามาแบบโห
อ่า
สามสี่ปีแล้วมั้ง
เหรอ
คนคนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแฟนกันนะ คุยกันทุกวัน วันตื่นแล้วนะต้องทักมาจะนอนฝันดีนอนแล้วนะเออเราก็ทักไปวันนี้เป็นยังไงบ้างเล่าซิทำอะไรเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นแฟนกัน
ไม่ใช่
แต่เป็นคนที่อยู่ในชีวิตกันและกันมาตั้งแต่วันนั้นที่รู้จักกันมาจนวันนี้ไม่มีวันไหนที่ไม่คุยกัน คุยทุกวันแต่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่แฟนเออ
แต่ไม่ใช่แฟน เพื่อนเหรอเพื่อนสนิทค่ะ
เพื่อนสนิทดีกว่าเพื่อนที่แบบว่าเราก็เคยบอกว่า ถ้าวันหนึ่งที่แบบเราแก่ตัวไปเราแบบ ไม่รู้ไปอยู่ส่วนไหนของโลกไม่รู้แหละเราก็อยากจะได้คนคนนี้เรายังขอมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตเรา
อื
ไม่คุณไม่ต้องอยู่กับเราก็ได้คุณจะไปไหนจะมีครอบครัวก็ได้แต่ว่าเราขอมีกันและกันอยู่ตรงนี้แค่นั้น
ม เคยอยากเป็นแฟนกันไหม
อืม
เคยอยากข้าม friend zone ไหม
โอ้โห ความรู้สึกนี้มีไหมวะทุกคนพูดเลยว่าแหมยังไงมึงก็ชอบเขาแหละอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel อย่างเงี้ยแต่รู้สึกแบบว่าเออแปลก
เออ
เราไม่เคย จินตนาการว่าวันวันนี้ที่เราสองคนเป็นแฟนกันมันจะดีแค่ไหนนะเออเราไม่เคยแต่เราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยแค่เรามีคนคนนี้อยู่ในชีวิตเราอะโคตรดีเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วเด็กคนที่คุยอยู่นี่กระชุ่มกระชวยไหมคะ
น่ารักชอบเป็นเด็กที่แบบ เราเราเราชอบเขามาตั้งนานแล้วเราตามจีบเขามาตั้งแต่สมัยแบบเขายังเรียนมหาลัยอยู่เลย เรายังเล่นละครเวทีเลยตอนนั้นเราชวนเข้ามาเล่นเราเราชวนเข้ามาดูสี่แผ่นดินโอ้ย
อ๋อ
อย่างนี้แบบว่าเฮ้ยวันนี้เราว้าว
ดูออกดูออก
อ่ะแล้ว
ในที่สุด ในที่สุด
เออแบบว่ามีน้องเข้ามาดูนะ แล้วแล้วเราก็จีบไม่ติดแต่ตอนนั้นนะคือแบบแต่เราเข้าใจแหละคือคือน้องเขาค่อนข้างเป็นคนฮอต
อ่า
บ้านรวยการศึกษาหรืออะไรก็คือหน้าตาดีเออเราก็แบบโอ้ยเราก็น้องเป็นลูกจ้างน้องอะไรเราเขาไปทีอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แค่แบบชอบแล้วก็
อ่า
ห่างๆกันไปเออน้องเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากกับเราอะไรเงี้ย แล้วจนมาได้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกอืมช่วงช่วงที่ผ่านมา เราก็ได้คุยกันในฐานะผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่คุยกัน
อ่า
อืมน้องเขาก็บอกว่าไปเจอชีวิตเขาไปเจออะไรมาบ้างเนี่ยนั่นอะไรเงี้ยเราก็เออเราก็เติบโตมาเป็นอย่างนี้เราก็กลับไปคุยกันแล้วก็ได้พูดว่าเราก็ยังชอบเราก็บอกเขาว่า
อืม
เออเราก็ยังเราก็ยังชอบนะความรู้สึกที่ที่เราชอบเขาเมื่อตอนนั้นกับตอนเนี้ย ก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยเราเราก็รู้สึกว่ายังชอบ แบบนี้เราชอบคนนี้ซึ่งเขาบอกว่าโอ้ตอนนี้ผมอ้วนมากเลยตอนนี้แบบหน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่รู้สิแต่มันก็ก็ยังชอบมันคุณก็ยังเป็น เกือบพูดชื่อนะคุณก็ยังเป็นคนที่เราเพิ่งรู้จักกันเมื่อหลายปีที่แล้ว เราก็ยังเห็นเป็นคนเดิมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วสิ่งที่เรารู้สึกชอบก็คือว่า เขาก็ยัง happy ที่แบบพี่อาร์ตก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะพี่อาร์ตก็เปลี่ยนไปนะก็คือพี่อาร์ตก็ผมยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่แต่เขาก็ยังรับได้ที่แบบว่า
เออ
เออวันนี้สวยสวยสวยต่างอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่า
เออ
เอออีกหนึ่งอย่างในสเปคเราอาจจะชอบคนที่ยอมรับสภาพแบบนี้เราได้มั้งรู้สึกว่าเพราะเพราะว่าเกย์อ่ะส่วนมากจะแบบไม่
อืม
ตายแต่งหญิงอ๋อแบบเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ไม่ชอบอะสาวไม่ไม่เอาผมไม่ชอบสาวนะครับอะไรอย่างเงี้ยแมนแมนคุยกันครับอะไรอย่างเงี้ยเออมันแต่ถ้าเกิดคนที่แบบคุยกับเราแล้วเขารู้เราเป็นแบบนี้งานเราเป็นแบบนี้จริตเราเป็นแบบนี้ชอบแบบเป็นแบบนี้แล้วรับเราได้
เออ
โหยอันนี้คือแบบเรา happy
เราคุยกันนานยัง
กลับมาคุยกันก็ ไม่นานเดือนสองเดือนเองอะไรเงี้ยไปเริ่มเริ่มเริ่มอืมแต่ว่า
อ๋อ เริ่มเริ่ม
แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังนะเราไม่คิดว่าต่อไปจะได้คบกันจริงๆหรือว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงแต่ณวันเนี้ยก็มีเขาอยู่ในทุกวันก็มันก็มันก็ happy ดีนะอะไรอย่างงี้เออจะมีบางทีบอกไปว่า
อื ม
หายไปนะเดี๋ยวนี้
อ่า
แต่ว่าก่อนนี่คือแบบอาจจะคุยกันอาจกลางวันทำอะไรทักกันไปไหนทำอะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบ <laughs> หายไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเออก็พี่แซวบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยอืม
แต่ดูออกนะเขามีแบบแววตาเขาประกายมากมีความสุข
เออเราเราก็ยังเพราะเราถึงบอกเลยว่าถึงเราอ่ะเคยเจ็บปวดกับความรักมาเยอะแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าทุกคนจะต้องมีความรัก ทุกคนจะเป็นสเปคใครคนใดคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าแต่มันต้องมีเราต้องเป็นสเปคใครสักคนหนึ่งไว้บนโลกนี้เราเชื่อไม่ว่าจะไม่ว่าคุณจะหน้าตายยังไงก็ตามอย่าคิดว่าตัวเองแบบเฮ้ยกูเกิดมาไม่สวยหรอกไม่มีใครมาชอบหรอกไม่จริงเพราะสเปคคนเรามันไม่เหมือนกัน
อืม
ฉันชอบแบบนี้ ฉันอาร์ตยังอาร์ตยังมีแฟนที่เป็น feel แบบโอ้ ดำดำมีสิวแบบอ้วนๆแบบเนี้ยแต่แบบ กูชอบแบบนี้อ่ะก็กูชอบอ่ะมันไม่มีคำมันไม่มีเหตุผลเว้ยเออเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเป็นสเปคคนใดคนหนึ่งเราเชื่อ
อื มจบ
แต่แค่ตอนนี้ยังไม่เจอแค่นั้นเอง
อืม แค่นั้นเอง
เออ
มามันต้องชอบอันนึงของพี่อาร์ตอะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนที่ใช่นั่นแหละ
อืมมี
เดี๋ยวมันจะต้องมีแหละสักคนแต่อาจจะยังมาไม่ถึง
อ่าถูกต้อง
รอมานานบางคนบอก หกสิบละ
อ่า อาจจะเป็นบุรุษพยาบาลก็ได้ที่เข้ามาอ่า ถูก
เออถามตรงนี้
อ่ะ
พี่อาร์ตี้คือล่าสุดลูกชายใส่กระโปรงละ จาน เห็นใช่ไหม
ฉันได้คุยกับแม่เลยยังไงวะมันเหมือนฉันเมื่อก่อนเลยอะ
ก็ดีไงก็เลยเอาเก็บคำถามเนี้ยมาคุยเลยวันเนี้ย
ว่าอ่ะ
จานคิดว่าใช่ไหม อันนี้พูดกันเลยเนี่ยอยากรู้
ก็ชอบอาร์ติมิกเหรอ แล้วแบบว่าลูกชายแบบว่าชอบอาร์ติมิกก็เอ๊ะยังไงวะ
<laughs> ยังไงวะ
สมมติว่ามีแต่เด็กผู้หญิงที่มันตามนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอ อ
ก็อาจจะเป็นแค่ความชอบ character หรือเปล่าที่เป็นแบบคนตลกคนสดใสอะไรอย่างนี้แล้วค่อยจะเฮ้ยเขาชอบคนแบบนี้อยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีอยู่ด้วยมีความสุขอาจจะชอบ
อ่า
character นี้หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ตอนตอนที่เรารู้ตัวเราได้มีการบอกกับตัวเองหรือคนรอบข้างว่า ว่าเรามาสายนี้นะอะไรเงี้ยหรือว่าจุดไหนที่เริ่มบอกหรือไม่เคยพูดเลยแล้วแสดงออกมาเลย
เอาจริงไม่เคยพูดเรื่องนี้กับกับที่บ้านไม่เคยรู้ไม่เคยพูดตรงๆไม่เคยบอกไปบอกพ่อว่าเออพ่ออาร์ตเป็นเป็นตุ๊ดนะอะไรเงี้ยเพราะพ่อพ่อพ่อคนจะบอกว่าอ๋อกูรู้แล้วจ้า <laughs> เพราะว่าสาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยคือคือเราก็เป็น
อ๋อ
character แบบ ออนแอนออนแอนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยเรารู้สึกว่าการเลี้ยงดูมีผล Role model มีผล เราเป็นคนที่แม่เราเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนเหมือนหัวหน้าครอบครัว เราเห็นแม่เราแต่เด็กเรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้แบบ นี่คือคนเก่ง เราอยากจะเป็นแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าผู้หญิงเก่งเราไงอ่ะ เออ
อืม
เราเลยรู้สึกว่า เอ้ย เราจะเป็นแบบ แต่งแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆทำงานเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเวอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่เราไม่อยากเป็นแบบ role model ถึงจะเป็นแม่แต่เราไม่อาจจะต้องเป็นแม่ก็ได้เราอาจจะเป็น
อืม อืมเราไม่แค่ชอบ character นี้ ถามว่าเราแต่งอย่างเงี้ย เราอยากแปลงเพศไหมแพทเราไม่ได้อยากนะ เราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง แต่ฉันชอบแบบนี้ ฉันชอบที่แบบว่านี้ฉันจะใส่วิกสีนี้ อีกวันนึงฉันอยากวิกสีอื่น
เออ
ฉันจะใส่กระโปรงสั้น อีกวันนึงฉันอยากใส่เป็นเกาะอกแล้วก็กางเกงขายาว อะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เราชอบ แต่เราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิง เราไม่อยากทำหน้าอก เราไม่ได้อยากผ่า
อ่ะ
ใช่ เราอยากเป็นผู้ชายอยู่ เออ แต่เราแค่ชอบการแสดงออกแบบนี้แค่นั้นเอง
การแต่อืม
ถามว่าเราเป็นแบบนี้เขาห้ามไหมเขาไม่เคยห้าม นี่คือความสุขของลูก นี่คือตัวตนของลูก นี่คืองานของลูกเขาเข้าใจ แต่ใน part บาง part เขาก็อยากให้ลูกแบบ
อืมอืมอืม
ไม่ได้อยากดูเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น
แต่ว่ามีไอเดียเหมือนแพทแน่เลยคือตอนเนี้ยพอพอลูกมาเป็นอย่างเงี้ยคนก็จะแบบเข้ามาแซวว่าคุณโชค
อืม
เออโชคดีค่ะคุณได้ลูกสาว
เออ
อ้าวเลสซี่วันนี้เป็นเลสซี่เหรอลูกเลสซี่ก้าหรืออะไรเงี้ย
อืม อ่า
ถามเราเป็นแม่เราเฉยๆคือเราอะเตรียมใจไว้แล้วว่าเรามีลูกคนเดียวเราก็
อืม ใช่ อืม
อะไรก็ได้ที่ทำแล้วมีความสุขแล้วตอนนีู้โลกมันกว้าง
ถ ก อืม
อาจจะด้วยความที่เราอยู่ตรงนี้
ใช่
เราเป็นที่รู้จัก
ถูก
เลกระด้านไปกลายเป็นลูกของคนที่เป็น
เออคนเออถูก ก็ดัง
รู้จัก
ดังทั้งคู่ทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะเออ
แม่แม่เข้าใจมาแล้วคนก็ไปโฟกัสเขาทีนี้แหละที่แพทกังวลมากกว่าคนอื่นอาจจะเป็นว่าแรงกระแทกที่จะถึงเขาอะ
อืม อืม
เขาจะรับแรงกระแทกมันได้จริงๆใช่ไหมลูกอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันหนึ่งหนูเลือก
อืม
ที่จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จะบอกให้นะบางทีอ่ะการที่เราเป็นตัวเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่ เขาไม่เคยคิดเว้ย
อืม
แต่คนรอบข้างที่สารแนมาพูด
ใช่
คนรอบข้างอ่ะที่แบบคอยจะ แบบหยิบยื่นความคิดที่แบบให้พ่อแม่เราต้องกังวลอ่ะนี่แหละคือคนรอบข้าง
เออ
เรื่องของชาวบ้านอ่ะชอบมายุ่งนะจริงๆแล้วไม่เราเราเขาเล่นสื่อนะจริงๆเออแบบ พ่อแม่ไม่เคยเป็นไรค่ะบางทีแบบว่าอุ้ยแต่งตัวอย่างเงี้ยพ่อแม่ไม่ว่าเหรอคือแบบขอโทษนะคะป้าค่ะแม่หนูไม่ว่าค่ะเนาะเพราะว่า
เออ
happy ป้าเสือกอะไร จริงๆจริงคนรอบข้างน่ะมีผลมากคือยุ่งอะไรกับชีวิตคนอื่นมาตัดสินชีวิตคนอื่นให้คนอื่นต้องเครียดกูก็มีความสุขดีอยู่แต่ในแต่ไรอยู่แล้วกับที่บ้านเขา
เออ
happy ดีแต่คนรอบข้างชอบมาบีบยื่นความคิดแปลกๆทำให้แบบอ้าวแล้วยังไงวะแล้วต้องต้องกังวลเออจริงๆ
จากที่พ่อแม่เรามั่นคงอะ กลายเป็นหวั่นไหวไปซะอย่างนั้น
อืมจริง
อุ้ยสนุกอะขอบคุณมากพี่อาร์ต
ๆยินดีมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะในโดนเทเซมาที่แพท อี พี ต่อไปมาลุ้นกันว่าใครจะมานั่งตรงนี้วันนี้หวัดดีค่ะ